เค้กบริษัทแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากสวีเดนจับมือกับ STL Holding Group เปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่ 1 คาร์เป็นรุ่น original ทำจากวัสดุอลูมิเนียมระดับพรีเมียมทั้งคัน แรงบิด 280 นาโนเมตร อัตราความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จเร็วชาร์จไว เพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น รุ่นที่ 2 โอซ่า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบถึกทน เน้น ลุยป่าลุยเขา หรือใช้งานหนัก วัสดุตัวรถอลูมิเนียมระดับพรีเมียม และ uniball ปรับแต่งง่าย ตามสไตล์คุณกว่า 1,000 แบบ ชาร์จเร็วมาก เพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น รุ่นที่ 3 มักกะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุด เหมาะกับขี่ในเมือง วัสดุอลูมิเนียมพรีเมียม น้ำหนักเบา อัตราความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ถึง 100 กิโลเมตร ทั้ง 3 รุ่นเชื่อมต่อ Cake Connect ปรับแต่งได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถ ปรับโหมดขับขี่ ปรับสูงต่ำ และอื่นๆ อีกมากมาย เค้กรณรงค์ให้คนไทยหันมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมากขึ้นสู่สังคมยุคใหม่ไร้มลพิษ และลดภาวะโลกร้อน อย่าลืมกดติดตาม RBS Group เพื่อไม่ให้คุณพลาดข่าวสารวงการค้าปลีก